สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับครูแอมนะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาท่องบทอาขยานสักกวาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สักกวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม แม้ล้อลามยามหยาบไม่ปลาปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชรต้องเข็ดคม ผู้ดีไพรไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าระอาเอ่ย ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ การที่คุณครูอ่านเมื่อกี้เขาเรียกว่าเป็นทำนองเสนาะนะคะ เป็นบทอาขยานนะคะ เมื่อเรารู้จักบทอาขยานแล้วนะคะ บางคนฟังแล้วก็ไม่รู้ความหมาย เดี๋ยวมาฟังคุณครูเราอธิบายความหมายนะคะ ว่าบทอาขยานบทนี้มีความหมายว่ายังไงนะคะ นักเรียน สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสนนะคะ นักเรียนมีความหมายว่าแม้บทสักวาที่มีความไพเราะมากมายเพียงใดก็ตามนะคะ ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม แต่ก็ไม่มีอะไรนะคะ เปรียบเทียบได้กับคำพูดที่ไพเราะนะคะ คำพูดที่หวานนะคะ กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม คำพูดจาที่ไพเราะนะคะ นักเรียนก็เปรียบเสมือนกลิ่นดอกไม้กลิ่นหอมของดอกพยอมนั่นเองนะคะ อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโลมลม คำพูดที่ไพเราะนะคะ ใครได้ยินได้ฟังก็จะรู้สึก โน้มน้าวใจคนให้ใจอ่อนลงได้ ใครได้ฟังก็จะรู้สึกดีนั่นเองนะคะ แม้ล้อลามหยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม หมายความว่าถ้าเป็นคำพูดที่หยาบกระด้างหรือหยาบคายนะคะ ใครได้ยินได้ฟังก็คงไม่ชอบนะคะนักเรียน ดังดูดดื่มบรเพชรต้องเข็ดขม คำพูดหยาบคาย คำพูดที่ไม่ไพเราะ ก็เหมือนกับเวลาเราทานบรเพชรนะคะ จะรู้สึกขมนะคะ ก็คือส่วนมากก็คือไม่มีใครชอบนะคะ บรเพชรมันเพราะว่ามันมีรสชาติขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ หมายความว่า จะเป็นใครก็ตามนะคะ ถ้าได้ยินคำพูดจาที่หยาบคาย คำพูดจาที่ไม่ไพเราะก็ไม่มีใครชอบนะคะนักเรียน ใครฟังลมเมินหน้าระอาเอยนะคะ ก็คือถ้าใครได้ยินคำพูดจาที่ไม่ไพเราะ คงเมินหน้าหนีก็คือไม่อยากรู้จัก ไม่อยากได้ยิน ไม่อยากฟังนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือความหมายของบทสักวาบทนี้นะคะ นักเรียนสามารถนำบทความหมายของบทสักวานี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับการพูดนะคะ เราเป็นเด็กพูดยังไงให้ผู้ใหญ่รัก ให้ผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะ ก็คือการพูดจาให้น่ารัก ไม่พูดจาแบบหยาบคายนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ หัดท่องนะคะ บทสักวาในหนังสือวรรณคดีรำนำนะคะ อยู่หน้า 32 นะคะ นักเรียน ให้คุณครูให้นักเรียนจดลงสมุดแล้ว ให้นักเรียนฝึกท่อง ฝึกอ่านเป็นทำนองเสนาะนะคะ และคุณครูจะให้อัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนทำงานอย่างมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย